เอาแล้วครับผมก็สวัสดีนะครับแฟนเกม One Piece ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับหนึ่งตัวละครนะครับที่ผมคิดว่า skill ค่อนข้างที่จะดีและก็ครบเครื่องมากๆเลยนะครับผมจึงอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับไปประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับว่าจะ เลือกตัวนี้ไหมถ้าเกิดใครนะครับที่มีแต้มเหลือนะครับจากจากการเล่นของทางด้าน TREASURE Map เนาะแล้วก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะแลกตัวอะไรดีเนาะเออวันนี้ผมก็จะมาแนะนำอีกสักหนึ่งตัวละครละกันนะครับผมเพราะว่า มันกำลังจะเข้าในช่วง TREASURE Map แล้วแล้วก็บางคนอาจจะไปฟาร์มมาแต้มเหลือเนาะอย่างที่บอกไปนะครับผมโอเคตัวนั้นที่ผมจะแนะนำก็คือตัวนี้ครับนามิจังของเรานั่นเองนะครับเป็นภาคของวาโนะคุนินั่นเองนะครับเป็น โรบินตัวนี้เนาะถามว่าทำไมถึงเป็นโรบินตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมจะอธิบาย skill คร่าวๆของเธอให้ฟังกันสักเล็กน้อยนะครับผม อ่า ในส่วนของความสามารถของกัปตันแล้วก็ยังไงความสามารถกัปตันเราคงไม่พูดถึงเนาะเพราะผมคิดว่าคงไม่มีใครเอาโรบินโรบินจังของเรานะครับไปเป็นกัปตันอยู่แล้วเนาะไฮไลท์สำคัญของโรบินจังนะครับอยู่ที่ท่าไม้ตายนะครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดีงามโคตรๆเลยนะครับเพราะสามารถที่จะล้าง buff ได้หลายอย่างมากๆนะครับผมเป็นอะไรที่แบบว่า perfect ได้ <laughs> ได้หมดอะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับสำหรับโรบินตัวนี้นะเป็นยังไงมาดูกันครับผมความสามารถอ่า skill ท่าไม้ตายของเธอนะครับจะทำการลบ buff สายฟ้านะครับเออไอ้ buff สายฟ้าคือ buff ช็อตนั่นแหละจากบอสนะครับรวมถึงจะล้างโซ่ล้างใบ ล้าง skill ใบ ใช้ท่าไม้ตายไม่ได้ของเรานะครับออกไปทั้งหมดเลยสาม turn คือล้างสามอย่างแล้วนะล้างช็อตล้างโซ่ล้างใบนะครับใบให้ใช้ skill ท่าไม้ตายไม่ได้และยังไม่พอนะครับโรบินยังจะทำการนะครับล้างสถานะโล่พาครึ่งแล้วก็โล่ลุงอีกสาม turn โอ้โหเป็นไง ตัวเดียวนะครับสามารถที่จะล้าง buff ได้ทั้งหมดห้า buff เลยนะครับผมบอกเลยเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับ ผู้เล่นนะครับอาจจะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่หรือผู้เล่นที่กำลังเล่นมาสักพักหนึ่งและยังไม่รู้นะว่าจะแลกตัวอะไรนะครับผมบอกเลยว่า โรบินตัวนี้นะครับผมล้าง buff ได้ทั้งห้า buff เป็นอะไรที่โคตรดีเลยเนาะและที่สำคัญนะครับยังไม่หมดเพียงแค่ล้าง buff นะครับ เธอยังมีอีกหนึ่งความสามารถคือถ้าหากเลือดของเรานะครับผมมีมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับโรบินนะครับจะทำการ ลด damage ที่ได้รับลงนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากบอสที่เป็นสีแดงและสีเหลืองนะครับเธอจะรับไปเลยนะครับคือจะไม่โดนเลย damage จะรับไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เธอนั้นเราจะไม่โดนตีเลยนะแต่ต้องเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทางด้านของ โรบินจังตัวนี้นะเออเป็นไงครับ ผมมองว่าตัวเธอนะครับเป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรอเนกประสงค์มากๆเลย พอๆกับลูฟี่ TREASURE MAP ที่ผมได้แนะนำไป แต่ตอนนั้นลูฟี่จะเด่นไปทาง buff ลูกแก้ว เปลี่ยนลูกแก้ว แล้วก็ล้างพวก Attack Down อะไรพวกนี้ล้างพวกใบอะไรพวกนี้เนาะแต่โรบินจังตัวนี้ครับจะล้างหลายอย่างมากเลยอย่างที่บอกคือสายฟ้าใบนะครับ เออช็อตอะไรอย่างนี้โอเค แล้วที่สำคัญคือล้างโล่ล้าง buff เกาะผ่าครึ่งด้วยโอ้โหเยอะไหมโคตรเยอะเลยเนาะในการที่จะ ล้าง buff ต่างๆไปนะครับ ก็ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆและกันเนาะว่า ในทีมของเรามันขาดอะไรไอ้ตรงนี้เป็นอะไรที่ผมเรียกว่าสำคัญมากๆเลย เพื่อนๆต้องดูใน ไอ ดี ของตัวเองนะครับ ผมอาจจะแนะนำไปแล้ว มันก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆอยู่ดีว่าเพื่อนๆน่ะจะเลือกไหม อันนี้ถือว่าเป็นทางเลือกแล้วกัน ผมเลยมาแนะนำแล้วก็ แนะนำตัวแหละให้ดูว่าโรบินตัวเนี้ย เป็นตัวที่มีการล้างสถานะ buff ไล่หลายอย่างมากนะครับ ผมจึงแนะนำเธอเนาะ เออหลักๆก็ลองไปคิดเองนะครับผมแต่ที่ผมอ่านมานะครับค่อนข้างที่จะครบเครื่องมากๆเลยเนาะเป็นหนึ่งตัวที่ผมคิดว่าถ้าเกิดเรายังไม่มีตัวล้างสถานะดีๆนะครับ ผมก็แนะนำให้เป็นโรบินจังตัวนี้ครับผมเรามาทำโรบินจังให้ดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าการที่จะทำให้เธอไปถึงขั้น limit break เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับ เราต้องซื้อตัวละครของโรบินจังมาก่อนนะครับหนึ่งตัวอ่ะผมซื้อมาเลยนะครับปุ๊บ โอเค ผมได้โรบินจังมาแล้วเนาะคือเล่นมาไม่ก็ไม่ได้เล่นนานหรอกเนาะผมเพิ่งได้เนาะเพราะว่าหายไปสักพักนึงแล้วกลับมาเล่นเพราะฉะนั้นก็เลยต้องทำการซื้อโรบินจังมานั่นเองนะครับ หลังจากที่เราซื้อทางด้านของโรบินจังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับทำการซื้อกล่องสมบัตินี้มานะครับในราคา สี่พันสองร้อยยี่สิบ เนาะครับผมใช้ตัวเป็นนำเรื่องของรูปตั๋วนี้นะครับ ซื้อมาเลยเพราะว่ามันสามารถที่จะ ปลด limit break ได้นะครับ ซื้อมาเลย โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับไปที่โรบินจังเลยโรบินจังอยู่ไหน โรบินจังสีฟ้าใช่ไหมครับผม เฮ้ยไม่ใช่มันรอ เอาละสิโรบินหายครับโอเคโรบินอยู่นี่นะครับผม ก็ทำการนะครับผมอัพท่าไม้ตายไปเลยเนาะเออต้องบอกไว้นี้ไม่ได้อัพท่าไม้ตายสิ อัพ เขาเรียกว่าอะไรอัพเลเวลนะครับอัพเลเวลของโรบินจังเนาะเออ นะครับจะต้องทำเลเวลให้ max ด้วยเนาะถ้าใครที่คิดจะอัพนะครับผมแนะนำว่าทำเลเวลให้ max ด้วยนะครับถ้าจะมาปลด limit break เล่นนะครับเพราะว่าตัว TREASURE MAP ถ้าเราไม่ทำการอัพให้เลเวลเต็มนะครับจะไม่สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ดีเลยเพราะฉะนั้นนะครับแนะนำให้อัพให้มันเต็มทุกอย่างไปเลยนะครับผมอย่างที่ผมทำตอนนี้คือเลเวล max เรียบร้อย นะครับผมก็จะปลด limit break นะครับผมของทางด้านโรบินนะครับ เอาเฮ้ย นึกว่าเครื่องค้างครับ แต่แรกใจหายเนาะเครื่องค้างเอาวะอะไรประมาณนี้เนาะ ไปครับ ปลด limit ไปเลยครับ อืม เอานี้มาสักสิบห้าอัน นี่ก็สิบห้าอันเกินครับผม โอเค ไปครับผม โอเค หลังจากที่เราอัพเลเวลมาหมดแล้วเนาะ เราไปซื้ออะไรมาที่ผมบอกเนาะ ไอ้ตรงหีบอะซื้อมาให้เรียบร้อยนะครับผม ทางด้านของเขาเรียกว่าอะไร ขอเรียกมันว่าว่า ขอเรียกมันว่า material แล้วกัน พวกเนี้ยของโรบินจังมันก็จะมาพร้อมหมดเลยให้เราได้อัพนะครับ มีอย่างเดียวคือ กุญแจ ตรงนี้เป็นอะไรที่หายากมากๆนะครับ มันหาได้จากใน map TREASURE MAP ในการทำแต้มเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับผม ตรงนี้มันเขาเรียกว่าอะไร เราอาจจะต้องไปฟาร์มเอาแต้มนะครับ ไปแลกผมมันมีอยู่ดอกเดียวเอง ตอนนี้ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าผมจะอัพให้ทางตัวของโรบินจังดีไหมเนาะ แต่จริงๆผมอาจจะขอเก็บไว้ก่อนละกันเนาะ ยังไม่ยังไม่อัพของโรบินจังนะครับ พอไปถึงด่านที่มันจะต้องใช้โรบินจริงๆจังๆอ่ะ ผมจะมาปลด แต่แค่ว่าปลดไป limit break ถึงเท่านี้ก็กำลังดีแล้วสำหรับโรบินจังของผมนะครับ อืม เนาะ ส่วนใครนะครับ ที่มีกุญแจตรงเนี้ยเหลือใช้เนาะ ก็สามารถที่จะปลดโรบินจังไปได้เลยนะครับ สามารถปลดไปเลยนะ เอาให้มันสุดไปเลยนะครับ แต่ผมมาขอเก็บไว้ก่อน เพราะว่าผมมามีตัวที่อยากจะเอากุญแจเนี่ยไปอัพอยู่เนาะ เลยยังไม่อยากไม่อยากจะเสียไปกับตรงของโรบินจังนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมก็จะอัพให้ดูไปเลยนะครับผม อ่ะไปปุ๊บ กดไป โอเค เห็นไหม มันจะมีให้ปลดแล้ว แต่ผมยังไม่อยากปลดไง ขอขอเก็บไว้ก่อนเนาะ เพราะว่ารู้สึกเปิดมามันจะได้ลดถ้าไม่ตายไปอีกหนึ่ง turn เนาะ ถ้ามาสุดๆแล้วนะครับผมก็มาดูที่ตัวโรบินจังนะครับว่าหลังจากที่ทำการปลด limit break มันก็ยังไม่เรียกว่าปลดเนาะ แต่ก็ปลดไปเกือบเกือบสุดแล้วล่ะ เหลืออีกนิดนึงเนาะ เป็นเหลือต้องต้องใช้กุญแจไขนะครับผม เห็นไหม ความสามารถรวมถึงช่องใส่ ability ก็จะมาครบแล้ว ห้า ช่องนะครับผม ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีงามมากๆนะครับ ถ้าเราปลดหมดแล้วเนาะ มันจะขึ้นตรงนี้มีอันนึงนะครับ เป็นการลดการใช้ท่าไม้ตายของโรบินจังลงไปอีกนะครับผม อืม หลักๆของโรบินจังก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่กำลังคิดที่จะเขาเรียกว่าอะไร เลือกโรบินจังก็อย่าลืมที่จะซื้ออุปกรณ์นะครับ ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเท่าไหร่วะ สี่พันสองร้อย ที่ผมบอกอะ อย่าลืมซื้อมาด้วย ไม่งั้นเราจะไม่สามารถที่จะมาปลด limit break โรบินจังไปใช้ได้นั่นเองนะครับผม เนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ มันอยู่ที่ตัวของเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่าเพื่อนๆอ่ะขาดตัวอะไรนะครับผมไม่จำเป็นต้องเชื่อผมหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นผมเอามาแนะนำรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าโรบินจังทำอะไรได้มั่งนะครับ เพราะว่าทีมของผมอ่ะอ่าค่อนข้างขาดตัวที่ลบ buff ได้หลากหลายนะครับ ผมไม่ค่อยมีเลยตัวลบ buff ได้หลากหลายอย่างโรบินจังผมลึงเลือกโรบินจังมานะครับผม อืมอ้าวไอระหว่างที่ผมทำคลิปนะครับ ไอตัว TREASURE MAP ของฝั่ง Japan มันหมดไปแล้วครับ หายไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรหายไปแล้วช่างมันแต่มันก็ยังแลกได้อยู่เนาะไม่เป็นไรครับผมเนาะเอออย่างที่บอกเนาะอย่าลืมนะครับผมซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิด ทางเซิร์ฟ global จริงเซิร์ฟ global ก็จะเข้ามาแล้วล่ะถ้าเซิร์ฟ global เข้ามานะครับก็ลองไปจับจับเลือกเลือกดูนะว่าจะแลกตัวอะไรอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่า ผมจะทำคลิปรีวิวอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นในส่วนของตัวเลจูแล้วก็ตัวของอานามิกับซันจินะครับสองตัวนี้ เนี่ยดีมากๆเลยนะตัวนี้ผมทำไปแล้วนะครับลูฟี่ดีงามมากๆเลยนะครับใครที่ยังไม่มีตัวล้างสถานะดีๆผมก็แนะนำลูฟี่นะครับ buff แก้วด้วยโคตรแจ่มนะครับผมนี่ครับบิ๊กมัมผมก็ทำไปแล้วอีกตัวหนึ่งที่ buff ลูกแก้วได้ค่อนข้างดีนะครับผมเนาะก็จะทยอยทำให้เพื่อนๆดูนะครับถือว่าประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆละกันเนาะอืม นะครับผม เนาะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม